สองจูม งามอยู่ครับ พูดอะ ดอกเป็นไงครับ ครับก็สวัสดีตอนสายๆครับผมสุภูสุคนครับ พาเข้าป่ามาตอนสายๆพี่น้องครับผมมื้อนี้ ขึ้นเขามาฮอดกับเก้าโมงกว่าแล้วครับเอาบ่รู้ว่าสิมีเห็ดบ่พี่น้องครับ คิดว่าน่าจะพอได้เก็บพอได้เลี้ยงอยู่ครับย่างขึ้นมาได้ สี่ห้าดอกครับผม เอาลองรุ่นลองหาเบิ่งเนาะครับเนาะว่าสิหมานบ่มากับน้องแพงครับผม แยกย้ายกันหาอยู่ตามนี้เนาะครับ ลองเลาะเบิ่งก่อนครับผม นี่ดอกนึงครับผม เห็ดกอดอกบาน นี่ ช่วงสายๆมาแล้งกับที่ห้องลายนะครับผมอาจที่เสียงดังเนี่ยครับ อ่ะกดซาเบิ่งเอาพี่น้องครับผมนี่ดอกงามดอกแข็งดีครับ อันนี้เป็นเห็ดเผิ่ง ผมเอิ้นเห็ดเผิ่งเขากำนะครับดอกมันออกม่วงๆน้ำตาลครับ แกงหวานครับ อีกดอกนึงครับผม เพิ่นเก็บไปช่วงเช้าๆก็หลายนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเล่มไปครับ ดอกเดียวปะ ช่วงสายก็ที่เรือบ่หลายครับมองละดอกสองดอกไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเหลือง ดอกเดียวครับอันนี้ก็หวานครับผมแกงแคบ อีกสองจูม ช่วงสายๆสีเลือดเลือดแต่ดอก ลี่ๆลับๆครับใต้ใบไม้อย่างเงี้ยค่อยๆหาไป สองจูม งามครับผม เห็นบ่ครับ อยู่ใต้ใบไม้ครับผม อีกดอกหนึ่งครับโอ้สองดอก นี่นี่อีกดอกหนึ่ง กำลังงามครับผม เลาะไปเรื่อยๆครับผม ดอกหนึ่ง กำลังออก อีกสองสามดอกครับผม ดอกตูม ดอกหนึ่งครับ อู้ดอกนี้แตกเบิด นี่ครับอากาศเริ่มร้อนดอกเริ่มแตกแล้วครับ แต่ว่าสดอยู่ เป็นหนึ่งไปแกงได้ครับ อู้เตี๋ยมูมัน ตั้งหลายดอก แตกหมด สดอยู่นะครับ แต่ว่ามันแตก ดอกนึง ปล่อยไปดอกนึงครับ ดอกนี้งามอยู่ครับ ดอกตูม อีกดอกนึงครับ สดอยู่ครับผม ดอกนึงครับดอกตูม ดอกนึงครับ พอมีอยู่ครับดอกตูม อีกดอกนึงครับผม ดอกตูมก็แตกบัง นี่ดอกนึง ต้องเคลียร์เอาครับผมมาทีหลังเพิ่น ดอกนึง พอได้เล่มอยู่ ดอกนึงครับ ดอกบานครับ อู้ดอกเป็นไง พ่อเห็ดหาดครับผม เห็ดหาด เก็บเอาก่อนนี่หลายดอกอยู่ครับ เห็ดหาดสีน้ำตาลนี่ครับ หนึ่งกินแซ่บนะครับผมเป็นเป็นเห็ดยางครับแต่ว่ารสชาติดีครับผม นี่ยางมันออกครับ กินดิบก็ได้นะครับเห็ดอันนี้แต่ว่าผมก็บ่เคยนะครับผู้อื่นว่ากินได้ครับ ดอกกำลังงามๆ เห็ดผึ้งไข่สามดอกครับผม โอ้ดอกบางใหญ่ครับผม สองดอกติดกัน นี่ผู้นี่เอาไปกินแล้วครับผม แซ่บ ดอกนี้ ขึ้นล้าบ่ครับ ต้องระวังนะครับถ้าขึ้นล้านี่เลย เบิ่งยากครับเพราะว่ามันสีขาว นี่ อีกดอกนึงครับ สีขาวแล้วมาสีดำครับผมมัน เห็ดผึ้งดำ อันนี้ก็รสชาติดีขึ้นกันครับ นี่เพิ่นเกียร์ทิ้ง ดอกน้อยมันครับผม นี่เห็ดหยัง เห็ดข้าวแป้งเพิ่นคือบ่เอา ไปเรื่อยๆครับผมเลาะไปทางนี้ครับ เห็ดละโงกครับผม อู้ดอกมันไง มันมีจากหาดอกเนี่ยเนาะ เห็ดละโงกกำลังขึ้นบ่ครับเนี่ย โอ้ ดอกมันไงครับ เอาละเริ่มมานขึ้นมาหน่อยนึงครับ ดอกหนึ่ง เหลืออยู่บ่หลายครับมองก็ดอก ดอกนึงครับ แม่นบ่ แม่น มองละดอกสองดอก ไปเรื่อยๆครับผม เห็ดผึ้งตอง อีกสองดอก ได้บ่น้อดอกนี้ เปื่อย โอ้พูนดอกหนึ่งครับผม สองดอก ขึ้นล้าไปแล้วครับดอก โอ้หมูนี่ขึ้นล้าเบิดครับ ขึ้นหลายดอกอยู่ครับแต่ว่าขึ้นล้าครับ กินคิวๆนี่บ่ได้ครับผม เอาไปกินเดียวท้องเสียนะครับดอกนี้ดีอยู่ นี่นะ เก็บเลย เห็ดเผิ่งสองดอก เห็ดผึ้งเหลืองเห็ดผึ้งตองครับผม มีหลายชื่อลางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งเขาครับผม ดอกหนึ่งครับ โอ้วางกระตายยาก อู้ ดอกงามอยู่ครับ ดอกหนึ่งครับผม กำลังงามเลยครับสำนี้ ข้างหน้ามีอีกสองสามดอก นี่ครับ อู้อีกดอกหนึ่ง ใต้ใบไม้นะครับ แนมเห็นแต่ขา บานแตก ดอกนึง นี่อีกครับผม ข้างหน้าคุณดอกหนึ่ง ยังเหลืออยู่ครับถ้าเป็นแถวภาคอีสานนี่ไม่ค่อยเหลือนะครับผมแถวภาคเหนือนี่ เหลือครับมาสายๆดอกหนึ่ง เคลียร์เอาครับอยู่ใต้ใบไม้ ดอกนี้เอาไปกินรถครับกินได้อยู่ครับผม ดอกนึง ทรงเหี่ยวๆครับดอกนี้ โอ้เปีย กำลังงามครับผม ดอกนี้บานแล้วครับไม่มีคนเห็น โอ้โหขามันใหญ่ครับผม ดอกนี้ก็งามครับ ขาใหญ่ ดอกนี้ก็บานแล้วครับผม อู้ดอกนึงแดงๆอยู่พุ่นครับผม เห็ดกอขม เพิ่นเก็บทิ้งไว้ครับนี่ นี่มันคล้ายๆกันครับผมนี่ผมบอกบอกทุกคลิปนะครับ คล้ายกันบ่ครับ นี่เห็ดกอแดงขมอันนี้เห็ดกอแดงหลวงครับผมมันที่หวาน คล้ายกันน้อยหนึ่งแต่ว่า ดอกโซกแข็งกว่าครับ อันนี้จะมีกลิ่นหอมคล้ายๆดอกไม้ครับผมบ่เอาดอกขม ดอกนึงครับดีอยู่คอน อาจจะไม่มีคนเห็น แบตเตอรี่กล้องก็สิเบิดเด้อครับเด้อ ใช้ได้เท่าใดก็ซ้ำนั่นละมื้อนี้ เอา เก็บไปเรื่อยๆนี่ครับแบตเหลือขีดเดียวไหมครับ เมื่อคืนนี่ชาร์จบ่เข้า ดอกนึง สองดอกนี่ก็บานเบิดครับ กระตาสองอย่าง ดอกนี้ เหี่ยวแล้วครับ บ่ได้ดอกดอกนี้ เอาดอกนี้ครับ สดดีอยู่ อีกดอกหนึ่ง เริ่มห่างแล้วครับเห็ด ดอกแตกเลยครับ นี่ดอกหนึ่งอยู่ทางออกครับ เดี๋ยวดอกนี้แล้วก็ย่างออกครับมันนี่ เอาละครับผมก็คือสิพอสำนีครับก็ย่างไปไกลเติบนะครับผมเห็ดก็เหลืออยู่ครับแต่ว่าก็เหลือห่างๆแล้วครับมันนี่ก็พอได้เก็บพอได้เลี้ยงอยู่ครับนี่ครับผลงานเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานรวมๆกับน้องแพงอยู่ข้างนอกครับผม หาอยู่กับยายมอนโซนนอกๆนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวย่างไปข้างนอกครับผม อ่ะเดี๋ยวเบิ่งผลงานครับน้องแพงถ่ายอยู่นี่ครับผม มากับยายมอนสองคน
สวัสดีเจ้า
แยกกันหานะครับมื้อนี้
แยกกันหา
นี่ผลงาน โอ้นี่ก็หมานเติบอยู่ครับผมตาหนึ่งอยู่นะครับเนาะ นั่นยัง
กำลังเริ่มเต็มหน่อยบรรลัยเจ้า
นี่สองคน สามคนครับผมได้ซ้ำนี่แหละมื้อนี้ของผม ก็ได้เป็นเห็ดก้อนะครับส่วนหลายก็ถือว่าหมานอยู่ครับผมนี่มาสวยๆมาเก็บมาเล็มก็ได้ดอกงามๆอยู่ครับนี่ถือว่าดอกงามอยู่ครับเห็ดกอ ก็เริ่มแตกแล้วครับฝนไม่ค่อยตกนะครับช่วงนี้เอาถือว่ามันหมานครับผมถ้ามักก็ซอยกดไลค์ครับ กดแชร์ครับกดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับพบกันคลิปในมือใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
มันหมานอยู่ครับผม
วันนี้ของแพงมานเจ้า
เต็มตา
หาสองคนเจ้า
ของผมก็เต็มนะครับมื้อนี้
หาสอง
เพิ่นก็เก็บช่วงเช้าไปหลายละ